กัญชากับกัญชง หน้าตาคล้ายกันจนเกือบแยกไม่ออก แต่พืชทั้งสองตัวนี้มีความแตกต่างกัน ทั้งคุณสมบัติและประโยชน์ที่สามารถนำไปใช้ มาเรียนรู้ทำความรู้จักไปพร้อมๆกัน กัญชาหรือมาริฮวาน่าและกัญชงหรือเฮมป์ทั้งสองชนิดเป็นพืชล้มลุกที่มีถิ่นกำเนิดเดียวกันในตระกูลแคนนาบิส ต่างกันที่สายพันธุ์ย่อย จึงทำให้กัญชงและกัญชามีลักษณะที่คล้ายกัน โดยจะแตกต่างกันในด้านลักษณะทางกายภาพ และปริมาณสารสำคัญ นั่นคือ THC และ CBD สาร THC คืออะไร THC มีประโยชน์ในทางการแพทย์ เช่นการแก้การนอนไม่หลับ ลดน้ำตาลในเลือด ต้านมะเร็ง ช่วยลดอาการปวด การเกร็งของกล้ามเนื้อ ความแตกต่างที่สำคัญ สาร THC ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท เป็นสารมึนเมา มีโอกาสเสพติดได้ จึงต้องใช้ตามแพทย์สั่งเท่านั้น สาร CBD คืออะไร CBD มีประโยชน์ทางการแพทย์ เช่น ยาลดการอักเสบ ช่วยให้ผ่อนคลาย ลดความเศร้า ป้องกันโรคนอนไม่หลับ และประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เช่น เป็นส่วนผสมในอาหาร เครื่องสำอาง อาหารสัตว์ ไม่เป็นสารเสพติด แล้วกัญชาและกัญชงมีสารอะไรบ้าง กัญชามีสารอยู่ 2 สารหลัก คือ THC ในปริมาณมาก และ CBD ในปริมาณน้อย ส่วนกัญชงมีสาร CBD ในปริมาณมาก และ THC ในปริมาณน้อย จึงไม่มีผลทำให้เกิดอาการมึนเมาหรือเสพติด เป้าหมายการปลดล็อกกัญชาและกัญชงในประเทศไทย รัฐบาลต้องการให้เกิดการนำพืชกัญชงและกัญชามาต่อยอดองค์ความรู้ และพัฒนาให้เกิดนวัตกรรม สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งในระดับครัวเรือน ชุมชน และเชิงอุตสาหกรรม นำไปสู่การปลดล็อกกัญชาและกัญชงในวันที่ 9 มิถุนายน 2565 โดยมีเป้าหมายเพื่อ 1. ประโยชน์ทางการแพทย์ 2. เป็นทางเลือกสำหรับประชาชนในการดูแลสุขภาพ และ 3. ประโยชน์ในทางเศรษฐกิจ โดยไม่ส่งเสริมให้ใช้ในเชิงนันทนาการ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของพืชกัญชงและกัญชาหลังวันที่ 9 มิถุนายน คือการปลดล็อกกัญชาไม่ใช่กัญชาเสรี และแม้ว่าหลังการปลดล็อก ทุกส่วนของพืชกัญชากัญชงจะไม่เป็นยาเสพติด ยกเว้นสารสกัดที่มี THC เกิน 0.2% แต่ในเชิงการนำไปใช้ยังมีกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องควบคุมอยู่ ในระหว่างที่ยังรอพระราชบัญญัติกัญชากัญชงประกาศใช้ เช่น การนำไปสู่มีประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องเหตุเดือดร้อนรำคาญตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข การนำไปใช้ปรุงอาหาร เครื่องดื่ม มีประกาศกรมอนามัยในการให้คำแนะนำการใช้อย่างเหมาะสม หากไม่ปฏิบัติตามมีความผิดทางกฎหมายได้ การทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของกัญชากัญชง ควรอยู่ในสัดส่วนเท่าไหร่ ทอด ใส่ใบกัญชา 1-2 ใบสดต่อจาน แต่ถ้าเป็นไข่เจียว แนะนำครึ่งถึง 1 ใบสด ผัด แนะนำใส่ใบกัญชา 1 ใบสดต่อจาน แกงหรือต้ม แนะนำใส่ใบกัญชา 1 ใบสด ผสมในเครื่องดื่ม แนะนำใส่ใบกัญชา 1 ใบสด โดยแนะนำการใช้ใบสด เนื่องจากสาร THC น้อยกว่าแบบตากแห้ง และเมื่อสาร THC โดนความร้อน จะทำให้สาร THC ออกฤทธิ์มากขึ้น และจะออกฤทธิ์หลังรับประทาน 15-30 นาทีขึ้นอยู่กับบุคคล กัญชาและกัญชง เป็นพืชสมุนไพรที่อยู่ในตำรับยาแผนไทย มีองค์ความรู้ภูมิปัญญาของไทยจำนวนมาก ที่บันทึกคุณประโยชน์ของกัญชาไว้ ในปัจจุบันหลายประเทศ เริ่มศึกษาวิจัยมีข้อมูลยืนยันมากพอว่า พืชกัญชาและกัญชง มีประโยชน์ทางการแพทย์และเศรษฐกิจ หากนำมาใช้ในทางที่ถูกต้อง จะเกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้กัญชาและกัญชงและสารสกัด CBD เป็นส่วนประกอบ ขึ้นทะเบียนแล้วทั้งหมด 1,469 รายการ อยู่ระหว่างการพิจารณาอีก 135 รายการ โดยทั้งหมดต้องใช้ส่วนผสมของกัญชาและกัญชง และสารสกัดที่ปลูกและผลิตในประเทศ จึงถือเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และผู้ประกอบการ ที่สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในประเทศได้อย่างมหาศาล